กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน <laughs> ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Business Unbox นะครับใน อี พี นี้นะครับ ซึ่งเป็นรายการแกะกล่องธุรกิจครับ ที่เราจะมาคุยธุรกิจกันสบายๆ ตามสไตล์ที่ผมได้ไปเจอมา แล้วก็อยากจะเอามาเล่าให้ฟังฮะ ซึ่ง อี พี นี้ครับผมต้องบอกเลยว่าอ่ะ ใครสายต้นไม้นะฮะตั้งใจฟังให้ดีนะฮะเพราะว่า ต้นไม้เนี่ยเป็นธุรกิจที่น่าประหลาดใจสำหรับผมอันนึงเลยเท่าที่ผมไปสัมภาษณ์มานะฮะว่าต้นไม้เนี่ยมันยังคงทำเงินได้มหาศาลนะฮะแล้วก็ต่อเนื่องตลอดระยะเวลายาวนานมาแล้วนะครับเป็นไซเคิลนะฮะ ถ้าพูดถึงธุรกิจต้นไม้นะครับต้องเข้าใจกันก่อนว่าจริงๆแล้วต้นไม้เนี่ยมันไม่ได้เพิ่งจะมีธุรกิจเนี้ยเนี่ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะมาฮะ ถ้าย้อนกลับไปได้นะฮะความเดิมตอนที่แล้วสมัยผมยังเยาว์วัยนักนะฮะได้ผ่านนะครับช่วงซีซั่นของความฮิตของต้นไม้มานะฮะไม่ว่าจะเป็นต้นชวนชมนะฮะของคุณแม่ที่แบบจะต้องโชว์รากนะฮะหรือว่าซึ่งหนอนหนอนแก้วเยอะชิบ <laughs> ต้นนี้นะฮะหนอนหนอนไม่ไหวนะฮะต้นชวนชมนะฮะหรือว่าจะเป็นต้นโป๊ยเซียนของคุณพ่อนะครับหนามเพียบไม่รู้ว่าสวยยังไงแต่ช่วงนั้นเขาก็เล่นกันจริงจังมากๆนะฮะผ่านยุคนั้นมาฮะลามมาถึงยุคของต้นผลไม้ไม่ว่าจะเป็นส้มจี๊ดไม่ว่าจะเป็นอะไรลามมายุคบอนไซนะฮะโตมาเรื่อยๆก็จะเห็นเรื่อยๆฮะหรือว่าที่ผ่านไปไม่นานครับยุคบอนสี นะฮะผมเองก็เข้าไปอยู่ในวงการด้วยนะฮะก็เสียหายไปเยอะเหมือนกันนะทุกวันนี้เป็นไงตามมีตามเกิดมึงโตยังไงก็ได้นะฮะก็แค่จะบอกว่าต้นไม้เป็นธุรกิจที่มันไม่มีวันตายนะฮะเพราะว่ามันก็จะหมุนวนไปเรื่อยๆถ้าคุณคิดว่าต้นไม้มันตายจริงๆผมแนะนำให้คุณไปดูครับที่คลองคลองอะไรเปาแถวบ้านน่ะ
คลองสิบหกครับ
คลองสิบหกใช่เหรอไกลไปเปล่า
ใช่
คลองห้าคลองหกเองไม่ใช่เหรอวะ
ตลาดต้นไม้อยู่คลองสิบหก
สิบหกเลยเหรอ
ผมเด็กนคร
เฮ้ยผมว่าไกลไป ผมว่าไกลไป
อยู่คลองสิบหก
สิบห้าเปล่า
สิบหก คลองสิบหกองครักษ์
คลองสิบหกองครักษ์เหรอใช่เหรอ
ใช่ครับ
ตลาดต้นไม้อยู่ไหนมา ทุกคนเสิร์ชหากันไปด้วยกัน ตลาดต้นไม้คลองสิบห้า มันมีคลองหกกับคลองสิบห้าคลองสิบหกไม่คุ้นเลยคุณเด่นคอนยกจริงปะเนี่ย
คลองสิบหก
อย่าไปฟังเขาครับคุณผู้ฟังครับคลองสิบห้าที่เราคุ้นเคยกันดีนะฮะคุณเข้าไปตรงนั้นคุณจะเห็นเลยผู้คนยังคงพลุกพล่านแล้วก็ซื้อของอุปกรณ์ต้นไม้กันทั้งหมดนะฮะซึ่งต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากเป็นใครในวงการต้นไม้ฮะผมจะแยกออกมาเป็นแบบนี้นะฮะที่ผมไปสัมภาษณ์มาคนที่หนึ่งคือคนขายต้นไม้ฮะ คนขายต้นไม้เนี่ยก็คือคุณจะต้องขายต้นที่มันฮอตฮิตหรือว่ามีความ มีความอยากได้อยากมีอะฮะแล้วก็มันจะมีต้นไม้แบ่งออกมาเป็นต้นไม้เทรนด์ต้นไม้กระแสใช่ป่ะกับต้นไม้ที่เป็นแบบต้นไม้แบบว่ามงคลแล้วกันเรียกแบบนี้แล้วกันฮะผมได้เจอว่าต้นไม้กระแสเนี่ยอย่างเช่นบอนสีเนี่ยมาไวไปไว <laughs> อึดใจเดี๋ยวฮึดหายไปแล้วฮะตอนนั้นมันก็จะมีไม่ว่าจะเป็นเอ่อชายชนคนสวยนี่เป็นไงนะครับต้นหนึ่งอ่ะหลักหมื่นหลักแสนกันเลยนะรู้ป่ะแล้วตอนนี้เป็นไงฮะชายชนเหลือแต่หัว <laughs> แต่ดีหน่อยที่บอนสีมันไม่มันมันไม่ได้หายไปไหนฮะมันก็จะแตกออกมาเรื่อยๆช่วงนี้ก็เพาะไปนะฮะเดี๋ยวมันกลับมาอีกเผื่อว่ามันจะทำราคาได้ใช่ป่ะ อันนี้ก็คือพวกเขาเรียกว่าเป็นกระแสซึ่งกระแสมันผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปฮะเนี่ยยิ้มเรียบร้อยหามาแล้วแม่งคลองสิบห้าจริงๆด้วยใช่ไหมล่ะ <laughs> กับอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าพวกต้นไม้สายมงคลสายเสริมพลังอำนาจบารมีทำให้ชีวิตดีการงานรุ่งเรืองอะไรเงี้ยความสัมพันธ์โดดเด่นเปรี้ยวๆไปเลยไอ้พวกเนี้ยก็จะมีใช่ป่ะฮะก็จะเป็นพวกตระกูลต้นไม้ต้นไม้ที่มันชื่อมงคลน่ะเป็นเป็นเป็นต้นไม้ประธานในบ้านอะไรอย่างนี้แล้วกันแต่ว่าอันที่ผมไปเจอมาแล้วผมรู้สึกว่าว้าวกับมันมากๆนะฮะมันก็คือพวก ต้นโอลีฟต้นโอลีฟที่แบบ ห้าหมื่น ต้นหนึ่งต้นโอลีฟร้อยปีสามร้อยปีก็จะขึ้นไปแบบพันปีเงี้ยก็ขึ้นไปหลักแสนสามแสนห้าแสนซื้อไหมมีคนซื้อเพียบนะฮะช่วงหนึ่งคือต้นโอลิฟนี่เอาเข้านำเข้ามานี่แทบไม่พอใช่ป่ะครับ ดังนั้นเนี่ยต้นโอลิฟคือมีไว้เนี่ยดาราก็ซื้อกันเต็มไปหมดนะฮะก็กลายเป็นต้นไม้ที่เรียกว่าไม่ใช่แค่กระแสแต่เสริมบารมีมีอำนาจแล้วก็เป็นการลงทุนในต้นไม้ด้วยเหมือนกันนะเพราะต้นไม้พวกนี้เนี่ยราคามันจะไม่ค่อยตกแล้วก็ยิ่งอยู่ไปเรื่อยๆก็จะมีมูลค่าถ้าเกิดคุณเลี้ยงตั้งแต่เขาหนึ่งร้อยปีจนกระทั่งเขาสองร้อยปีคุณก็จะขายได้มูลค่าเพิ่มขึ้นถ้าคุณเลี้ยงเขาหนึ่งร้อยปีเพิ่มมาเป็น หนึ่งพัน ปีราคาต้นไม้ของคุณก็จะแพงขึ้นมากๆนะครับคุ้มค่ากับการลงทุนแต่ได้ใช้เงินไหมนั่นคืออีกเรื่องนึงนะ <laughs> เพราะว่าว่าคือเรียกว่าคนไปก่อนต้นไม้อะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ที่มันมีเข้ามาอีกครับเราเรียกว่าผมไปสัมภาษณ์มาอันนึงคือ exotic tree exotic tree ก็คือเป็นต้นไม้ที่แบบ เรียกว่าอะไรอะเป็นต้นไม้ exotic ต้นไม้เกาหลี exo <laughs> ไม่ใช่มึงไม่สนใจกูเลยเหรอโปรดิวเซอร์เฮ้ยนะฮะ exotic tree คือต้นไม้ที่มันแบบว่าต้นไม้หายากเช่นต้นไม้ในมาดากัสการ์ต้นเบาบับต้นขวดต้นอะไรพวกเนี้ยต้นเลือดมังกรเงี้ยคือต้นไม้นำเข้าที่มันหายากๆอย่างเงี้ยไอ้พวกเนี้ยมันก็จะไม่ใช่ต้นไม้กระแสแต่เป็นต้นไม้ที่มันแบบอยู่ยืนยาวคงทนแล้วก็ขายเฉพาะคนรวยๆบ้านคนรวยแล้วก็ทำกำไรกันแบบรวยๆกันไปเลยอย่างเงี้ยไอเนี้ยมันก็คือในวงการต้นไม้ไงงั้นหมายความว่าสำหรับผมอะเฮ้ยวงการต้นไม้มันมันมันร้ายกาจกว่าที่คิดอ่ะมันไม่ใช่กระแสแค่แบบผ่านมาผ่านไปแล้วมันจบอ่ะแต่มันสามารถทำเงินได้หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านร้อยล้านได้เลยนะกับการขายต้นไม้ในราคาสูงๆบางต้นต้นเป็นล้านเนี้ยต้นหลักแสนต้นหลักล้านอ่ะมันมีอยู่จริงไงถ้าคุณเข้ามาสู่วงการเนี้ยก็สามารถไปให้แบบสุดยาวๆไปได้ครับแต่ทีเนี้ยบางคนก็บอกว่า แล้วฉันเนี่ย มาลงทุนต้นไม้แล้วมันจะคุ้มไหมก็อย่างที่บอกอะฮะถ้าจะลงต้นไม้กระแสก็เข้าเร็วออกเร็วลุกช้าก็อาจจะเสียตังค์ แต่ <laughs> ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายที่แบบ เฮ้ย อยากจะลงทุนกับต้นไม้ที่มันเป็นต้นไม้มงคลยืนต้นระยะยาวผมว่ามันก็ไปไม่เสียหายไปไหนนะผมว่าต้นไม้ก็เป็น asset อันหนึ่งแล้วกันนะเป็น asset อันหนึ่งที่มันไม่เสียหายแล้วมันก็อยู่ได้ยกเว้นว่าคุณจะทำต้นไม้ตายอันนั้นก็คือมีปัญหาแต่ตราบใดก็ตามที่ต้นไม้มันยังอยู่ต้นไม้มันไม่ตายอ่ะมันก็โอเคถูกป่ะครับงั้นอาจจะเปิดใจฮะ Unbox ใน อี พี นี้ก็อยากจะเปิดใจดูครับว่ากับตลาดต้นไม้ก็เป็นอันนึงเลยที่มันสามารถสร้างมูลค่าทางธุรกิจได้สำหรับคนที่ชอบเรื่องนี้ลองหาองค์ของคุณให้เจอบางคนที่ผมไปเจอมาก็คือทำบอนไซเฮ้ยทำบอนไซ ใช้เวลาหน่อยใช่ป่ะ แต่แบบแล้วก็บอนไซความแพงของมันอ่ะมันขึ้นอยู่กับทรงอ่ะ ขึ้นอยู่กับทรง ขึ้นอยู่กับต้นไม้ บางคนเอาต้นเชอรี่มาทำ เอาต้นชมพู่มะเหมี่ยวมาทำอะไรเงี้ย เอาต้นลิ้นจี่มาทำ แต่บอนไซมันก็จะใช้เวลาใช่ป่ะครับ ความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งของตลาดต้นไม้คือ มันไม่ได้มีราคา fix ตายตัวขนาดนั้นนะ ในบางครั้งอ่ะ ถ้าฟอร์มมันดีแล้วมันตกลงราคากันได้ มันก็ไปได้ บางทีวงการนี้มันก็กาวนิดนึงเหมือนกันนะ แต่ผมว่า เฮ้ย มันก็เป็นเสน่ห์ของคนวงการนี้แล้วแต่ ช่วงหนึ่งเนี่ยผมก็เข้าไปสู่วงการต้นไม้ครับ ไปขายต้นไม้เหมือนกันนะฮะ ก็ขายบอนสีผมไปขายต้นนี้มาเพื่อนๆ ต้น มันจะมีนาคเงินใช่อะไรเงี้ย ต้นอะไรสักอย่างนาคเพชรนาค ผมไปขายนาคเรดมา นี่ ซึ่งเป็นพันธุ์ญี่ปุ่นหายาก เชื่อป่ะ มันโผล่มาจากดินที่บ้านผมที่ปากช่อง โผล่จากดินเฉยๆเลยอ่ะ มันมีตัวแม่ แล้วมันก็โผล่จากดินอ่ะ ผมก็ขุดตัวลูกไปขายอ่ะ ห้าร้อยบาท โอ้โห ตอนนั้นคือแบบ แม่งเงินงอกจากดินน่ะ แล้วมันก็ออกมาเรื่อยๆผมก็ห้าร้อย ห้าร้อย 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 ขายไปเรื่อยๆ ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาท อย่างเงี้ย เฮ้ย คือแบบสนุกมากอ่ะ แต่ผมก็เจออย่างหนึ่งครับว่า ถ้าเราขายต้นไม้อ่ะ ถ้าเขามีต้นไม้แล้วอ่ะ เขาก็จะไม่ซื้อต้นไม้เพิ่มไง แต่ในวงการนี้มันยังมีอีกเพื่อนๆ ขายปุ๋ย ขายดิน ขายอ c เซสซอรี่สำหรับต้นไม้ ขายกระถางต้นไม้ อันนี้คือคุณมีต้นไม้จากไหนไม่รู้ แต่ถ้าเกิดทำอ c เซสซอรี่ได้คนชอบ ทุกวันนี้นะครับ ตอนต้นไม้มันบูมบูมเนี่ย มันบูมตอนช่วงโควิดใช่ป่ะ แต่หลังจากโควิดอ่ะก็คือ ก็คือคนไม่สนใจต้นไม้ก็แห้งเหี่ยวกันไป <laughs> เพราะไม่ได้อยู่บ้านแล้วไง ตอนนั้นคนเบื่อก็ต้องทำสวนใช่ป่ะ แต่ยกเว้นตลาดสัตว์เลี้ยงที่แบบหมดโควิดคนก็ยังต้องเลี้ยงอยู่ใช่ป่ะ เออ แต่ว่าต้นไม้เนี่ยก็ยังมีมีเพจที่เป็นกระแสเช่นเขาทำเป็นกระถางแบบ Happy Birthday ของขวัญวันเกิดให้กับคนสำคัญ อันนี้ก็ยังอยู่ได้ ตอนนั้นผมยังทำอันนี้เลย ทำเป็นสเปรย์ปุ๋ยแพนโตะใช่ป่ะ ก็คือเป็นสูตรน้ำหมักจากญี่ปุ่นที่ผมก็ดีไซน์มาได้จากอาม่ามาอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ ชื่อแพนโตะ แล้วก็มาขายแบบขวดละร้อยอย่างเงี้ย เออสามขวด เออขอโทษ ขายขวดเท่าไหร่วะ ขายขวดละ เออขวดละร้อยใช่ป่ะ ขายขวดละร้อยสามขวดสองร้อยห้าสิบหรืออะไรสักอย่างหนึ่งประมาณเนี้ย ก็อ๋อขวดละร้อยยี่สิบขวดละร้อยยี่สิบสามขวดร้อยก็มีคนซื้อก็คือสนุกมากสนุกกับการแบบเฮ้ยได้ทำอ c เซสซอรี่ได้ทำอะไรพวกนี้ออกมาขายแล้วมันก็กลายเป็นเงินก็ดีด้วยนะเงินก็ดีถ้าเกิดทำอย่างจริงจังและสเกลที่มันใหญ่มากขึ้นงั้น อีกธุรกิจหนึ่งที่ผมว่าอยากจะมาเล่าให้ฟังคือธุรกิจเรื่องของต้นไม้เนี่ยแหละ ใครที่ชอบต้นไม้ใครที่มีความสุขกับสิ่งสีเขียวใครที่มีความสุขอยู่กับการอยู่กับพวกนี้ลองดูนะครับมันน่าจะตอบโจทย์คุณได้นะครับมันอาจจะเป็นอันนึงที่เติมจิตวิญญาณของคุณได้ผมมีไร่อยู่ที่ปากช่องประมาณแปดไร่ทุกวันนี้ก็พยายามทำอะไรที่เกี่ยวกับต้นไม้แล้วก็อยากจะขายเนี่ยที่เกี่ยวกับต้นไม้แล้วก็ทำให้มันเติบโตไปให้ได้ก็เป็นอันนึงที่เรียกว่าช่วงแรก คือด้วยความเป็นต้นไม้มันมีโตมันมีตายอ่ะมันก็แบบคุณต้องเรียนรู้อ่ะถ้าเกิดไม่งั้นมันมันจะกลายเป็นว่าคุณจะรู้สึกเสียอย่างเดียวแต่ผมก็ลงทุนต้นพยุงเอาไว้สักสามร้อยต้นฮะก็ตั้งใจว่าสักสามสิบปีเก็บเกี่ยวบางคนบอกว่าก็สามสิบปีตัดแล้วขายแล้วก็เอาตังค์ให้ลูกใช่ไหมไม่ตังกูลูกหาเอง <laughs> ถ้าคุณจะลงทุนในพอร์ตหุ้นให้เป็นสีเขียวอาจจะเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าคุณจะลงทุนแต่มันทำได้ถ้าเอาเอาใหม่ ถ้าจะลงทุนในพอร์ตหุ้นให้เป็นสีเขียว คุณต้องใช้ฝีมือ แต่ถ้าคุณลงทุนที่ต้นไม้ให้เป็นสีเขียว คุณลงทุนวันนี้ก็เขียวทันทีเลยเออนะฮะดังนั้นก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่อยากฝากไว้นะครับกับการลงทุนในตลาดต้นไม้ ลองไปเดินดูที่คลอง สิบห้า ถูกไหมเปา
สิบหก
เนี่ยเถียงเก่งคลอง สิบห้า นะครับ ก็ลองดูว่าเป็นอีกธุรกิจหนึ่งผมไปสัมภาษณ์มาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นต้นเอ่อต้นต้นอะไรนะ ต้นโอลีฟหลักแสนนะครับ ต้นเลือดมังกรนะฮะหลายแสน ต้นหลักล้าน ผมสัมภาษณ์มาตั้งแต่ต้นไม้หลักพันหลักร้อยหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน เรามีหลากหลายมาก แต่ตลาดต้นไม้ never die if you're not growing you are dying ถ้าคุณไม่กำลังโต คุณก็กำลังตาย นี่คืออีกตลาดหนึ่งที่น่าสนใจ เพื่อจะเป็นไอเดียธุรกิจเอาไปฝากเพื่อนๆได้นะครับ อี พี หน้าอยากฟังเรื่องอะไร inbox เข้ามาได้นะครับ แล้วมาพบกันนะครับ ทุกวันอะไรเหรอเรา on ทุกวันอะไรเหรอ ทุกวันพุธนะครับ แบบนี้ครับ กับรายการ Business Unbox ครับ แล้วเราก็จะตัดสั้นๆเป็น Reels เอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ทำธุรกิจและอยากให้ผมเข้าไปช่วยวางแผนธุรกิจให้ก็เรามีบริการครับ Business Unbox Action Plan ยินดีให้บริการดูแลทุกคนครับ วันนี้ขอบคุณทุกคน สวัสดีครับ